สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงายสับเละ ชี้รัฐประหารปี สี่เก้า จุดเริ่มต้นทำประเทศตกหลุมดำ โดยนางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะปฏิรูปการปกครอง ได้ทำรัฐประหารรัฐบาล อดีตนายกรัฐมนตรี ดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร คือจุดเริ่มต้นแห่งความอัปยศของประเทศ รัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้ง ได้จำนวนสสมากที่สุด กลับถูกยึดอำนาจ รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน และเพื่อประชาชน ถูกทำลายลง ทั้งที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง มุ่งสร้างนโยบายเพื่อตอบสนองกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ตามหลักการประชาธิปไตย คนไทย หกสิบ ล้านคน กำลังมีชีวิตที่ดีในรัฐบาล ดอกเตอร์ทักษิณ ที่ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของอำนาจประชาชน มาสู่นโยบายหลายด้านที่สร้างโอกาสการมีชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน เริ่มต้นที่ระบบสาธารณสุขอย่าง สามสิบ บาทรักษาทุกโรค จนกลายเป็นฐานที่แข็งแรง ปลอดภัยให้กับชีวิตประชาชน มาสู่การมุ่งสร้างรายได้ให้ประชาชน ผ่านนโยบายกองทุนหมู่บ้าน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือ โอท็อป ทำให้ประชาชนทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ หารายได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอรัฐแจกเงิน ซึ่งสวนทางกับสิ่งที่เป็นอย่างทุกวันนี้โดยสิ้นเชิง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา สิบห้า ปี ประเทศไทยไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป นางสาวอรุณีกล่าวว่าประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย แต่วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่ต่างชาติเมินหันหลังให้ เพราะรัฐประหารบ่อยครั้ง จนเคยชินจากประเทศกำลังพัฒนา มาสู่ประเทศห้ามพัฒนา เพราะมีผู้นำประเทศคนเดียวกับคนที่ลงมือทำรัฐประหาร ประชาคมโลกไม่ยอมรับ เมื่อทหารปกครองประเทศ ทำให้ประเทศสูญเสียทุกด้าน ทั้งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด สูญเสียสิทธิเสรีภาพ โอกาสทางการแข่งขัน สูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นคน สูญเสียโอกาสที่จะได้รับสวัสดิการที่ดี เศรษฐกิจปากท้องที่ประชากรต้องกินอิ่มนอนหลับ เงินในกระเป๋าต้องมีหลายคนได้เงินล้านเพราะรัฐบาลทักษิณ แต่ทุกวันนี้มีแต่หนี้ คนไทยจนหมดประเทศเป็นจริงแล้ว สมกับที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้เคยกล่าวเอาไว้ รัฐประหารในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า คือบ่อนทำลายช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของคนไทย ให้ตกลงไปสู่หลุมดำ ที่ไม่มีทางปีนกลับขึ้นมาแม้เสี้ยวหนึ่งของจุดเดิมได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ความชั่วร้ายที่ชื่อรัฐประหารหมดไป คือความรู้สึกสำนึกชอบในความเป็นคนของใครก็ตาม ที่มีส่วนเริ่มต้นที่ทำให้มันเกิดขึ้น นางสาวอรุณีกล่าว รัฐบาลประยุทธ์แตกยับ สภาล่มบ่อยขนาดนี้ชี้ประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ ส่งสัญญาณประยุทธ์ไปต่อลำบาก ส่อยุบสภาอยู่ต่อ กล้วยคงหมดสวนแน่ๆ โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ เป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ซึ่งมีชัยออกแบบไว้ให้พิจารณาในที่ประชุมร่วมรัฐสภา องค์ประชุมสวร่วมกับสสฝ่ายรัฐบาล มีเสียงข้างมากเด็ดขาดอย่างไร สภาก็ไม่ล่ม กฎหมายฉบับนี้สมาชิกรัฐสภาให้ความสนใจมากมีผู้อภิปรายร่วม หกสิบ คน ใช้เวลาร่วม แปด ชั่วโมง ปิดการอภิปรายสัญญาณอันตราย ไม่ได้โหวตเริ่มเกิดขึ้น เมื่อวิปรัฐบาล ขอหารือประธานว่าจะขอเลื่อนไปโหวตในสมัยประชุมหน้า วิปวุฒิสภาอ้างว่ามีกฎหมายปฏิรูปเสนอมาร่วมกันสองฉบับ ร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ และร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้ปฏิรูปกศน ควรเลื่อนพิจารณาไปด้วยกัน ฝ่ายค้านเห็นว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไม่โหวตในวันนี้เพราะการอภิปรายจบแล้ว ปิดการอภิปรายไปแล้วจึงยืนยันว่าต้องโหวต ประธานจำเป็นต้องดำเนินการต่อตามข้อบังคับ เข้าสู่การลงมติในวาระรับหลักการ กดออด เรียกสมาชิกเข้าห้องประชุม เพื่อตรวจสอบองค์ประชุม ออด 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 รอแล้วรออีกก็ยังไม่ครบ จนมีผู้เสนอให้พักการประชุม สามสิบ นาที ท่ามกลางการโห่ครางแบบเบาๆ ประธานจึงเฉย ไม่รับญัตติสุดท้าย ประธานไม่รอ ไม่ประกาศผลตรวจสอบองค์ประชุม เพราะถ้าประกาศผลองค์ประชุมไม่ครบ ต้องสั่งปิดการประชุม จึงขอให้สมาชิกลุกขึ้นยืน เพื่อรับฟังท่านเลขาอ่านพระบรมราชโองการ ปิดสมัยประชุมและจำใจต้องปิดประชุมไปโดยไม่ได้แจ้งผลการดำเนินงานของการประชุมร่วมรัฐสภา ซึ่งปกติก่อนรับฟังพระบรมราชโองการ ประธานจะแจ้งให้ทราบทุกครั้งว่าประชุมไปกี่ครั้ง กฎหมายผ่านไปกี่ฉบับ พิจารณาเรื่องสำคัญอะไรบ้าง จึงเป็นการปิดสมัยประชุมที่ขาดขาดเกินเกิน ไม่ราบรื่นนัก ทำไมสภาถึงล่ม แม้เป็นการประชุมร่วมรัฐสภา หรือเป็นสัญญาณที่บ่งว่าประยุทธ์ไปต่อไม่ได้จริงๆ จนมุมในสภา ไม่เฉพาะในที่ประชุมไม่ไว้วางใจสภาผู้แทนราษฎร ลามถึงรัฐสภา เกมการต่อรองแห่งอำนาจส่อวิกฤตทางการเมืองจริงๆ ประยุทธ์อยู่ได้ คงต้องใช้กล้วย หมดเป็นสวนๆ สุดท้ายก็ต้องยอม เกมโหดขี่คอกินตลอดไปไม่รอด ต้องยุบสภาไม่รู้ว่าใครเหนือกว่าใคร ใครได้ใครเสีย ที่แน่ๆ ผู้แพ้ก็คือประเทศชาติและประชาชน ย่อยยับอับปรางพนงรจตกมผู้นำโง่เขลาเราจะตายกันหมดจริงๆ ขอร้องออกไปเถอะ ก่อนที่จะเสียหายมากไปกว่านี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เรื่องของการศึกษาไม่สำคัญหรืออย่างไร หรืออยากจะให้เป็นกบในกะลา เพื่อจะได้ครอบงำง่ายๆแบบนี้ตลอดไป เรื่องนี้ต้องขยาย แชร์ไปรัวๆค่ะ อัปยศอดสูจริงๆ สยามประเทศตกต่ำเพียงนี้เชียวหรือ มันยุบสภาตอนนี้ก็เลือกตั้ง ใช้บัตรใบเดียวสิครับเนี่ย ไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาจริงๆ หมดคำพูดแล้วครับ ควรเสนอให้มีบทลงโทษสสสวที่ขาดประชุมที่ไม่มีเหตุผลความจำเป็น แก้ภาพลักษณ์สภา เมื่อวานเป็นการประชุมที่สำคัญครับ ทำไมสสถึงหนีกลับบ้าน จนทำให้สภาล่มลงมติไม่ได้ ช่วยจัดการด้วยนะครับ สสพวกนี้สมัยหน้า สอบตกแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ